สวัสดีกันอีกแล้วนะคะ สวัสดีกันอีกแล้ว คุณผู้ชมทุกคนที่เห็นกันอยู่ตอนนี้ก็คือคลิป Speed Build อีกแล้ว <laughs> หวังว่าทุกคนจะยังไม่เบื่อกันนะ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ ช่วงนี้คลิป Speed Build มันก็จะมาเยอะนิดนึง เพราะว่าเรามีอารมณ์อยากที่จะสร้างบ้าน แล้วก็เลยสร้างบ้านที่แบบว่าเยอะมาก จริงๆเรามีบ้านที่แบบว่าสร้างเอาไว้ แล้วก็มีบ้านที่สร้างไว้แล้วก็ไม่ได้อัดคลิปด้วยนะ แล้วก็บางหลังก็สร้างไว้แล้วก็อัดคลิปแต่ว่าก็ไม่ได้ลงแต่ว่าอัพลงแกลเลอรี่อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าทุกคนเข้าไปดูในแกลเลอรี่เรานะ ซึ่ง เอ่อแกลเลอรี่ ไอ ดี เราก็จะใส่ไว้ให้ใน description box ข้างล่างอะค่ะ ทุกคนก็จะเห็นเลยว่าเอ้าบ้านหลังนี้ไม่มีอยู่ในคลิปนี่นา ก็คือเราอะสร้างเล่นๆ แล้วเราก็อัพลงแกลเลอรี่เอาไว้ แต่ว่าเราไม่ได้อัดคลิป แล้วก็ลง <laughs> เพราะว่า อยากเล่นนะ แต่ไม่มีเวลาจะตัดวิดีโอ นั่นแหละ บ้านหลังนี้เป็นความพิเศษอย่างหนึ่ง คือเป็นบ้านกลางป่าที่แบบว่ากลางป่าจริงๆ อันนี้เราสร้างในเมืองอะไร มันชื่อเมืองอะไรนะ อะไรโซวาดาราร่าอะไรสักอย่าง <laughs> เราขออภัยทุกคนเราจำชื่อเมืองมันไม่ได้ นั่นแหละ มันเป็นเมืองภาค Jungle Adventure อะค่ะ ที่เป็นภาคเสริมที่เป็นเอ่อเกมแพ็คของ The Sims สี่ ซึ่งมันจะเป็นเมืองท่องเที่ยว เราสามารถมา take vacation ที่นี่ได้ เราสามารถมาพักผ่อนพักร้อนที่นี่ได้ แต่ว่าเรา มันไม่ใช่เมือง residential นะคะ ก็คือไม่ใช่เมืองที่ซิมของคุณจะสามารถมาอยู่อาศัยได้ ถ้าเกิดว่าซิมของคุณต้องการที่จะมาที่เมืองนี้ ซิมของคุณก็จะต้อง take vacation มาเท่านั้น ก็คือ take day off แล้วก็มา travel ที่นี่นะคะ เราตั้งใจสร้างบ้านหลังนี้จุดประสงค์เพื่อที่จะให้มันเป็นบ้านพักร้อนของซิม หน้าตามันก็เลยจะไม่ได้ดูเหมือนบ้านต่างๆที่เราเคยสร้างมาสักเท่าไหร่นะ เออจริงๆบ้านหลังนี้เนี่ยก็เคยมีคุณผู้ชมขอไว้นานแล้วคุณผู้ชมขอเอาไว้ว่าอยากให้สร้างบ้าน กลางป่า แล้วก็เออเพราะว่ามัน มีภาคเสริมที่เป็นภาคแบบว่าเที่ยวป่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลย เพิ่งจะได้มีเวลามาทำให้นะคะ คุณผู้ชมขอโทษด้วยนี่แหละสิ่งที่คุณผู้ชมขอมามันก็เป็นมันจะ มันจะไม่ได้หน้าตาเหมือนบ้านที่อยู่ในเมืองนี้สักเท่าไหร่ เราทำมันเป็นบ้านออกแบบสไตล์โมเดิร์นนิดนึงอะค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าทุกคนเข้าไปดูใน map ของเมืองเนี้ย ทุกคนก็จะเห็นว่าบ้านมันออกจะแนวๆคล้ายๆกับบ้านสไตล์แบบ เราเราเรียกมันว่าบ้านสไตล์เมดิเตอร์เรเนียนได้ไหมอะคือมันเป็นบ้านที่แบบ ดูเป็นบ้านปูนอะแล้วก็แบบว่าใช้พื้นกระเบื้องอะไรอย่างเงี้ย เราไม่ค่อยแน่ใจว่าบ้านแบบนั้นเขาเรียกว่าอะไรนะ แต่เรา assume ว่ามันคือบ้านสไตล์เมดิเตอร์เรเนียน แต่ว่าอันเนี้ยไม่ใช่ อันเนี้ยที่เราทำอะมันเป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นนะคะทุกคน ซึ่ง inspiration เราก็ไปดู floor plan มาจาก Pinterest แต่ว่าพวก color scheme สีที่ใช้ในบ้านที่เราตกแต่งอย่างเงี้ย แล้วก็พยายามที่จะ mix and match มันก็ออกมาเองนะคะ มันก็จะเลยแบบว่า <laughs> มันก็จะเป็นสีที่แบบประหลาดประหลาดนิดนึง ซึ่งสุดท้ายแล้วมันก็เป็น combination สีที่เราว่ามันก็เข้ากันดีนะคะ บ้านหลังนี้ส่วนใหญ่เราใช้ไม้สีโทนเข้มเป็นไม้สีออกแบบว่าส้มๆนิดหน่อย แล้วก็จะเป็น สีดำไปเลย แล้วก็อาจจะมีสีขาวแทรกๆเข้ามาบ้างแบบเล็กๆน้อยๆไม่ได้เยอะนะคะ นั่นแหละแต่ส่วนใหญ่ของบ้านก็คือจะเป็นสีไม้ที่เป็นสีส้มๆตามที่ทุกคนเห็น ถ้าทุกคนเห็นพื้นไม้ของบ้านก็จะรู้เลยว่าอ๋อมันก็จะเป็นสีโทนส้มประมาณนี้นี่เอง ซึ่งบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านที่ค่อนข้างใหญ่ด้วยความที่มันเป็นบ้านแค่ชั้นเดียวอะค่ะ แต่ว่ามันจะมีสองห้องนอนแล้วก็หนึ่งห้องน้ำเราไม่ค่อยชอบสร้างบ้านหนึ่งห้องน้ำเลย เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันค่อนข้างลำบากกับการใช้ชีวิตของซิมนะ สมมุติว่าถ้าเกิดว่ามีซิมตัวหนึ่งอยากที่จะเข้าห้องน้ำแล้วซิมตัวหนึ่งอาบน้ำอย่างเงี้ย มันก็จะเกิดอาการแบบเฮ้อ ทำอะไรที่นี่น่ะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะติดบัฟอารมณ์ไม่ดีนะ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะลำบากมากเลยในการเล่น เราก็เลยไม่ค่อยชอบสร้างห้องน้ำห้องเดียว ถ้าเกิดว่าสร้างบ้าน ส่วนใหญ่ขั้นต่ำเลยนะ ถ้าเกิดว่าเป็นบ้านหลังใหญ่ที่มีสองห้องนอนเนี่ย เราก็จะต้องมีสองห้องน้ำ อาจจะเป็น powder room ห้องหนึ่งที่มีแค่ไอตัวชักโครกแล้วก็อ่างล้างมืออะไรเงี้ย ตัวอีกห้องหนึ่งอาจจะมี shower ด้วย แต่ว่า ก็นะ ห้องบ้านนี้มันก็ อืม เราก็เราก็สร้าง <laughs> สร้างได้แค่ห้องน้ำเดียว แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ห้องน้ำที่ไก่กานะ สุดท้ายเราก็พยายามทำให้มันเป็นห้องน้ำที่มี toilet แยกอะค่ะ เป็นห้องสำหรับเข้าห้องน้ำแยกกับห้องที่เป็นห้องอาบน้ำอีกทีหนึ่ง ซึ่งมันก็จะทำให้ gameplay ของคุณสะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าโหลดบ้านหลังนี้ไปเล่น จริงๆแล้วบ้านหลังนี้เนี่ย คุณไม่ต้องโหลดไปใส่แค่ในเมืองท่องเที่ยวอย่างเดียวก็ได้ คุณโหลดไปใส่ในเมืองทั่วๆไปแบบ Willow Creek เอ่อ Oasis Spring หรือว่าแบบ เมืองทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ยได้เลย แต่ว่าสไตล์อาจจะไม่เข้ากันนะ ถ้าเกิดว่าทุกคนสังเกตดูบ้านใน Willow Creek อะมันจะเป็นบ้านทำนองแบบว่า เขาเรียกว่าบ้านอะไร บ้านสไตล์ traditional เป็นส่วนใหญ่อะมัน แล้วบ้านหลังนี้มันเป็นบ้านโมเดิร์นนะทุกคน แล้วสีมันก็แบบ <laughs> ถ้าเอาไปตั้งมันจะดูเป็นแบบ เป็นบ้านอะไรอะแบบดูไม่เข้ากับใครเลย อยู่ดีๆก็โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> นั่นแหละมันก็จะเป็นประมาณนั้นไป แล้วก็ทุกคนที่ทุกคนเห็นตอนนี้ที่ภาพมันตัดไปใช่ไหม ตอนแรกอะห้องครัว เราตั้งใจจะทำให้มันเป็นห้องครัวแบบ U shape แต่ว่าเหมือนกับว่าพื้นที่มันจะแบบว่าเบียดเบียดกันหน่อยๆ เราก็เลย ยกเลิกแผนการนั้นไปนะ แต่สุดท้ายแล้วมันก็จะเป็นห้องครัวแบบ U shape อยู่ดี แต่ว่ามันจะเป็น U shape ทางอื่นแทน เราจะเพิ่มเคาน์เตอร์ที่เป็น island ตรงทางเข้าของบ้านตามที่ทุกคนเห็นตอนนี้เลย ซึ่งก็ออกมาแล้วว่ามันก็เป็นการใช้พื้นที่ที่เกิดประโยชน์ค่อนข้างมากเลยนะ <laughs> เราอะตอนแรกคิดว่าโอเควางเฟอร์นิเจอร์แค่นี้ก็คงจะพอแล้ว แบบว่าเฟอร์นิเจอร์หลักๆพวกโซฟาอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายแล้วเราก็จะใส่ไอตัว chess table ไอตัวโต๊ะหมากรุกเข้าไปเพิ่มอีกนะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าบ้านมันโล่งเกินไปแล้วเราก็ไม่ชอบอะไรที่มันโล่งๆ เราชอบอะไรที่มันรกๆนะ ทุกคนสังเกตไหมว่าบ้านหลังนี้มันช่างอบอุ่นอะไรเงี้ย เราชอบไอ้ตรงโซน living area ของบ้านหลังนี้มากเลย เพราะว่ามันโซฟา มันไม่ได้มีเยอะมาก แล้วเหมือนกับว่าพื้นที่มันก็ติดติดแน่นๆกันไปหมดเลยค่ะ มันก็เลยทำให้ความรู้สึกของบ้านดูอบอุ่น แล้วด้วยโทนสีที่แบบว่าเป็นสีดำกับไม้สีส้มอะไรเงี้ย มันก็เลยดูแบบโอ้อบอุ่นเหลือเกิน แต่ก็ไม่มีอะไรอบอุ่นไปกว่าประเทศไทยตอนนี้อีกแล้ว ร้อนมากจะตายแล้ว <laughs> ทุกวันนี้นี่ก็คือแบบว่านั่งพัดลมจ่อหน้าเลย ไม่งั้นก็คือตายแน่นอน แต่ก็นั่นแหละ มันคนละอบอุ่นกันนะทุกคน อันนี้จะเป็นอบอุ่นทางความรู้สึกนะคะ ไม่ใช่อบอุ่นแบบสภาพอากาศ <laughs> พูดไปก็ขำไป นั่นแหละ ฝั่งนี้ที่ทุกคนเห็นจะเป็นฝั่งของผู้อยู่อาศัยของบ้านหลังนี้ ไม่ใช่ฝั่ง living area เออตรงนี้เราก็ที่บอกไปว่าเราเริ่มที่จะใส่ chess table เราเลือกอันที่มันดูมีสีที่เข้ากับชาวบ้านชาวช่องเขานะคะ ก็คือเป็นโต๊ะสีส้ม แล้วเราก็ลิงก์ไอตัวเฟอร์นิเจอร์อันนี้ด้วยสีดำ เก้าอี้สีดำ ซึ่งสีดำไป match กับไอตัวโต๊ะกินข้าวที่ทุกคนเห็นอยู่ทางด้านขวา ซึ่งออกมาน่ารักมากเลย เราค่อนข้างชอบพื้นที่นี้นะ มันดูเป็นการใช้ประโยชน์พื้นที่ได้แบบว่าคุ้มค่ามากๆเลย ตรงนี้ตรงส่วนที่เป็น hallway ของ ที่พักอาศัย ส่วนที่พักอาศัยของเจ้าของบ้านนะคะ เราทำการใส่เป็นคอมพิวเตอร์เข้าไป เพราะว่าบ้านทุกหลังที่เราสร้างอะเนาะ เราก็พยายามที่จะใส่ของที่สามารถเพิ่ม skill ให้ซิมได้ ซึ่งคอมพิวเตอร์เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างมีประโยชน์กับซิมมากๆเลย อืม ของอย่างแรกที่เราจะซื้อให้ซิมน่ะก็คือคอมพิวเตอร์ เพราะว่ามันทำอะไรได้หลายอย่างนะ แล้วก็พยายามตกแต่งให้มันดูเป็นโซนที่ได้ความรู้ <laughs> แล้วก็ใส่คอมพิวเตอร์ แล้วก็ใส่ตัว bookshelf เข้าไปนะคะ ทางด้านหลังของโต๊ะเนี่ยก็จะมี laundry area ก็คือ laundry area ก็จะเป็นพื้นที่ซักผ้าเนาะ แล้วก็ใส่เป็นเครื่องซักผ้า แล้วก็เครื่องอบผ้าเข้าไป ซึ่งถ้าเกิดว่าใครไม่มีภาค laundry day stuff เออไอตัวไอเทมนี้มันก็จะหายไปนะ ไม่ต้องห่วง หรือว่าถ้าเกิดว่าใครไม่อยากเล่นขี้เกียจจะซักผ้าในเกม ซักผ้าในชีวิตจริงก็พออยู่แล้ว ทุกคนก็กดมันทิ้งได้เลยนะ ไม่เป็นไร ไม่ต้องเป็นห่วง มันสบายดีอยู่เหมือนกัน <laughs> นั่นแหละ ตรงนี้ที่ทุกคนเห็นก็จะเป็นห้องนอนของเด็ก ซึ่งอาจจะเป็นเด็กวัย เอ่อประถม หรือว่าจะเป็นเด็กวัยทีนก็ได้ แต่ว่าเผื่อว่าทุกคนจะใส่เด็กวัยประถมเข้าไปนะ เราก็เลยใส่พวกตุ๊กตา แล้วก็ของเล่นเด็กอะไรนิดหน่อยให้มัน ดูเป็นห้องเด็กมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้เป็นครั้งแรกเลยด้วยที่เราใช้ bunk bed อืม เราเพิ่งที่จะ ไม่ใช่เราเพิ่งที่จะ เราเพิ่งอัปเดตเกมนะ มันก็เลยเพิ่งจะมี bunk bed มาแล้วเราก็ใช้ ซึ่งเราก็ว่า อืม มันก็น่ารักดีนะคะ ทุกคนเรียกร้องกันมากเลยใช่ไหมอ่ะ bunk bed อ่ะ เห็นแบบว่าพวกซิมทูเบอร์ต่างประเทศเขาก็พูดถึง bunk bed มาประมาณ สองสาม ปีแล้วอ่ะ แต่ว่า The Sims ก็เพิ่งเอาเข้ามานะคะ จริงๆเขาก็พูดว่าเขาว่าเห็นเขาลางกันตั้งแต่ที่ The Sims มี ladders ไอตัวบันไดลิงอะค่ะ แล้ว อืม นั่นแหละ เขาก็คิดว่า อ้าว ในเมื่อ you ทำ ladder แล้ว แล้วทำไมยังไม่ทำ bunk bed อีกล่ะ มันก็ได้เวลาแล้วนะ อะไรเงี้ย จนสุดท้ายก็มาจริงๆนะคะ bunk bed เย่ดีใจมากเลย เราก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้าง save space ดีนะ มันประหยัดเนื้อที่ในการตกแต่งบ้านสำหรับบ้านที่แบบหลังเล็กๆอะไรเงี้ย แต่ด้วยความที่บ้านหลังนี้มันก็ไม่ใช่บ้านหลังเล็กนะ จริงๆแล้วเราก็สามารถเอาเตียงสองอันมาวางคู่ๆกันได้ แต่ก็นั่นแหละ เพื่อเป็นกิมมิคไงทุกคน เพื่อความสวยงามไง ไม่เน้นใช้สอยเน้นสวยงาม <laughs> นั่นแหละค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ทำการเปลี่ยนวอลเปเปอร์ แล้วก็ตกแต่งห้องนอนเด็กให้มันดูเป็นห้องนอนเด็กมากยิ่งขึ้นด้วยการติดสติกเกอร์ที่วอลเปเปอร์นะคะ มันก็จะดูน่ารักสดใส เราชอบไอตัวสติกเกอร์อันนั้นมากเลยอะที่เป็นรูปกระต่ายอะ เออ มันน่ารักดีนะ มันมากับภาค season มั้ง มัน ถ้าเกิดว่าทุกคนจิ้มเข้าไปดู ทุกคนก็จะเห็นว่ามันมีหลาย swatch มาก แล้วแต่ละ swatch ท่าทางของไอตัวกระต่ายเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันเลย ซึ่งมันน่ารักจริงๆ แล้วตอนนี้ที่ทุกคนเห็นก็คือจะเป็นห้องน้ำที่เราเล่าให้ฟังว่าเราได้ทำการแยกตัว toilet ออกมาเป็นอีกห้องหนึ่งเลย ไอตัวชักโครกเนี่ยเราก็ทำเป็นอีกห้องหนึ่งเลย ซึ่งเราไม่ได้ทำห้องน้ำสไตล์นี้บ่อยๆนะ เพราะมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างใช้พื้นที่เยอะพอประมาณเลยการที่จะแยกไอตัวชักโครกออกมา แต่ว่ามันก็เหมาะสมแล้วกับบ้านหลังนี้ เพราะว่าไม่งั้น gameplay ของคุณก็จะลำบากมากๆเลย แล้วก็ทำการตกแต่งห้องน้ำนู่นนี่นั่นนิดหน่อยเล็กน้อยก็ไม่ได้มีอะไรมาก ห้องน้ำก็คือสไตล์เดิมๆแบบที่เราเคยทำมานะคะ มันก็จะเหมือนเหมือนเดิมแหละ ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมไปมากกว่านี้ เราไม่ได้วาง bathtub เอาไว้ติดกับตัวกำแพงด้วยนะคะ เราคิดว่ามันก็เป็นการเพิ่มกิมมิคให้กับบ้านดี ซึ่งก็จริงๆ เออ ก็สวยดีนะคะ แล้วเราก็ทำการแยกไอตัวฝักบัวเอาไว้เป็นอีกห้องหนึ่งด้วย กั้นโซนเปียกโซนแห้งอะไรอย่างนี้ แล้วเราก็ใส่ไอตัว เอิ่ม ที่ใส่ผ้า ตะกร้าใส่ผ้า เราแยกตัวตะกร้าใส่ผ้าเอาไว้ในห้องน้ำด้วยนะ ซึ่งก็น่ารักดี เออ แล้วก็บ้านหลังนี้เนี่ยความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือมันมี flat roof ซึ่งตอนสุดท้ายเนี่ยไอ้ตรง flat roof หรือไอ้ตัวหลังคาแบนๆที่ทุกคนเห็นนะคะ เราจะใส่เป็นบันไดลิงเข้าไป เพื่อที่จะให้ซิมสามารถปีนขึ้นไปได้ แล้วเราก็ใส่เป็นแผงโซลาร์เซลล์ไปมั้งคะ รู้สึกตอนแรกเราอ่ะตั้งใจจะทำให้บ้านหลังนี้เป็นบ้านแบบ off the grid ด้วยก็คือเป็นบ้านที่ไม่ต้องใช้พลังงาน เพราะว่าเราก็ได้ทำการโหลดภาค Eco Lifestyle มาแล้วเนาะ แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเออมันลำบากเกินไปอ่ะ <laughs> ถ้าทุกคนจะต้องมามี generator ไอตัวเครื่องปั่นไฟเอง แล้วก็จะต้องมาแบบว่าเก็บน้ำฝนเองอะไรเงี้ย มันก็จะเกินไปเนาะ เราก็เลยใส่เป็นแค่แผงโซลาร์เซลล์ไปเท่านั้นพอเพื่อที่จะประหยัดค่าไฟขึ้นมาปิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านหลังนี้มันช่างเยอะมากจริงๆเลย แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับการที่จะเป็นบ้านพักตากอากาศเนี่ย มันก็ต้องมี barbecue area ที่เราภูมิใจนำเสนอ เป็นพื้นที่ดินเนอร์ใต้แสงเทียนที่มีแบบว่า เป็นที่ดินเนอร์ที่ยิ่งใหญ่มาก เพราะมีเก้าอี้ถึงหกตัวด้วยกัน <laughs> ดูเหมือนขายของเลยอะเออ แล้วก็ตรงนี้เราตั้งใจสร้างมาก ไอตัวช่องๆที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้ที่เราใส่ต้นไม้ไปอะเราตั้งใจสร้างมากเลยนะทุกคน เราตั้งใจทำให้มันเป็นแบบนี้ เพราะว่าเวลาที่ทุกคนนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นแล้วมองออกไปที่หน้าต่างอะค่ะ ทุกคนก็จะเห็นต้นไม้สวยงาม เป็นการพักตาที่ดี เป็นไง เฮ้ย เห็นไหมเราคิดมาแล้ว นี่แหละสุดยอดการออกแบบ มองจากอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นห้องนอนใช่ไหมคะ เมื่อทุกคนนอนอยู่บนเตียงแล้วมองไปที่ปลายเตียงทุกคนก็จะเห็นต้นไม้ เราอยากอยู่ในบ้านหลังนี้มากเลย มันช่างเป็นบ้านที่ดีนะ บ้านที่ดีก็คือบ้านที่ไม่มีบันได <laughs> จะได้ไม่ต้องเดินขึ้นลง <laughs> นั่นแหละค่ะ แล้วเราก็ไม่ลืมที่จะ ลดช่องว่าง เขาเรียกว่าลดช่องว่างไปนะ เติมช่องว่างของบ้านด้วยการใส่เป็น lounge chair เข้าไปนะคะ เผื่อว่าคุณอยากที่จะอาบแดดตอนกลางวันแสกๆ กลางแดดร้อนๆ กลางป่าแบบนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะ หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณมาอาบแดดตอนกลางคืน ซึ่งไม่มีแดดแล้วก็จะได้อาบยุงแทน <laughs> โอ๊ยตลก เอ้ยใน The Sims สี่มียุงไหมอะ เหมือนจะมีปะ มันต้องมี มัน มัน มันจะมีภาคที่มีแมลงใช่ไหมคะ น่าจะเป็น ภาคญี่ปุ่น Snowy Escape เออ นั่นแหละ แต่ก็เมืองนี้ก็ไม่ใช่ของภาค Snowy Escape นะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะมียุงหรือเปล่า แต่ว่าน่าจะมีนะ เดินป่าก็ต้องมีแมลง นั่นแหละ เข้าเรื่องกันต่อ นี่ตอนนี้เราก็กำลังทำการตกแต่ง landscaping รอบๆบ้านอยู่นะคะ ซึ่งก็ต้องทำให้มันดูเข้ากับบริเวณแวดล้อมของภายนอกบ้าน นิดนึงเนาะ มันเป็นป่าค่ะ เป็นป่าดิบชื้นด้วยเราก็เลยพยายามที่จะหาต้นไม้ที่มันเข้ากับสภาพแวดล้อมรอบๆบ้าน ถ้าเกิดว่ามันเป็นบ้านที่อยู่กลางป่าแล้วเราเอาต้นไม้ชายทะเลไปใส่ มันก็คงจะดูแปลกๆอะเนาะ บ้านหลังนี้มันแย่อย่างหนึ่งตรงไหนรู้ไหมคะ ตรงหน้าบ้านนะคะ ไม่น่าสนใจอะไรเลย ถ้าเมื่อกี้ที่ทุกคนได้เห็นนะ คือหน้าบ้านเป็นบ้านที่แบบว่า เป็นบ้านแบบเอียงว่ะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าหลังบ้านก็คือน่ารักมาก เราชอบหลังบ้านมากเลย หน้าปกก็อาจจะเอาเป็นภาพหลังบ้านแทนนะคะ แล้วก็ตรงนี้เราใส่ dumpster ไปด้วย ซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างขี้โกง เพราะซิมคุณสามารถไปขุดของจากในนั้นได้ แต่ก็แต่ก็คงจะไม่มีใครขุดหรอกมั้ง ถ้าเกิดว่าสร้างบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้ได้แล้วอะเนาะ <laughs> แล้วเราก็ใส่เป็นชิงช้า เขาเรียกชิงช้าใช่ไหมทุกคน ใช่ เราก็ใส่เป็น swing set เข้าไปเพื่อที่จะได้มีกิจกรรมอะไรให้ทำ แล้วก็เสร็จแล้วบ้านของเราหลังนี้ ถ้าทุกคนชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมีไอเดียดีๆอะไรในการสร้างบ้านเนี่ย ก็คอมเมนต์บอกกันมาได้เลย สำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย